ตะลองส่งเมื่อไหร่ ยังใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้เรา
ยังใช่ไหมลูก
เอา อะไรเหรอ
ของตะลองอ่ะ
น้องก็เสียบแล้วนี่ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมซูพิมดูลิต นะครับนะโอเค โอเคครับ โอเคครับมาเลย นี่นะครับ อ่าอะไรดีวะ เอาอะไรดีวะ เอิ่ม เออสมมติแล้วกันโอเค อารมณ์ดีเพราะมีความสุข อย่า ก็มาดีครับก็มาก็มาดีครับปิ้ว นี่ เขาแน่เหรอเฮ้ยเฮ้ย ต่อยกับหมด อีบี ดี ปิ้วฉันเก่ง
ไหนบอก
ปิ้ว โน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 
ไม่เอาลูกอ่ะ
อะไร
พัง
แป๊บหนึ่งนะครับ
น้องเล่น
ถ้าไม่ตาย โอเค มาแล้วครับ ไม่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 โอ้ย ขอแป๊บนึงนะครับ ทำให้หมดมันโหดๆหน่อยเอาเลเวลเก้าโอเค อย่างนี้สิ ถึงจะแบบ เราจะถึงเล่นแค่ โอเคเฮ้ยเร็วเร็วเออเออเจ้นี่เฮ้ยอะไรวะ ฆ่าแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะ โหดจังวะ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเย้ ไอ้นายมาแหกสตู
เสียงดังนะลูกแม่ฟังข่าว
วี
เดี๋ยวแม่ด่าเลย
บิวหมุนติ้วติ้ว ตั้งกระดับโธ่ไอ้โง่เอ้ย โธ่ไอ้โง่ทำไมตายง่ายจังเลย อย่า บิว ถอยกระมดเฮ้ยไม่นี่โฮโฮโฮเอ้ยเอ้ย ปิ้ว ไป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 เอ้ยไม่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 นี่มูเดอร์มูเดอร์ yes อย่าต่อยกับมังกร ไม่ กูยังไม่ไป ไม่ ไม่ โอ้โห เปีย อย่าไป ไป โอ้ตายซะงั้น เอ้ย สู้กับมันมันยากกว่าที่คิด โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแรง โอ้ย เฮ้ย อืม เอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยกูตาย โอ้ยเหี้ยกูตายจริง ตายจริง ไอ้ เหี้ย ไอ้ป้าเอ้ย นี่ไม่ได้กินหรอก เก่งเว้ย เอ้ย เก่งเว้ย เก่งเว้ย ฮ่า เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ ฉันเก่ง อืม ขี้แตก ไม่ได้กินหรอก เฮ้ย ลงไป ลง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  เฮ้ย อี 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 มา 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 ไป ไป เอ้ย เออ เอามาโอ้ยแก้วอ่ะ เมื่อไหร่ตัวเองจะได้สิบวะ เยอะขนาดไหนหมอนมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วโอ้ไม่ ไป เออเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ฮ่าเป็นไงล่ะ ไม่เอาไม่เอา เด็กดีเด็กดี เออแมวแมวแมว โลลาโลลาเออ โล ฟุบลาดาเอ ไม่เอาไม่ อีไปไม่ต้องมาไป ลงมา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 ไม่ อีรำคาญอุ้ยบ๊ายบาย ตุ้ม เออฉุบตุ้ม โอ้โอ้ไม่ ไม่ไม่เอาไม่ฟุบบ๊ายบายนู่นนี้ เออโดนเดินตกลงมาตายเองโง่จริงๆ ไปต่อยกับมังกร ต่อยกับมังกร เอ้ย ทำไมตายง่ายจังเลยมูเดอมูเดอมูเดอ มา เฮ้ยโอ้ย มูต่อยมันเริ่มมันต่อยอะ ตายโง่ลืมมูเตอมูเตอมูเตอ น่าได้เจ็บแล้วเว้ย ไม่ได้กินเก่งเลย เออไม่ไม่ เอ้ยเกือบ โดนหลอกเว้ยเอาไปปิว มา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  ฟิง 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 โอ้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 ฟิง ตายโคตรโง่ นานี้เอาเหี้ยโยน ไอ้เหี้ยโยนมั่วไอ้เหี้ยเผลอโยนแล้วมันชนะเฉย ตอนแรกช่วงไหนโอ้เหี้ยหนักเลย นอนตาทำไมแฮซับ นานมา What you wanna wanna want and for beer กดไป What you wanna wanna want and for beer ชม wanna want for beer beer What you wanna wanna want Why you want What you wanna wanna want and for beer เบียร์เบียร์ เฮ้ย เฮ้ยชั่ว โอ้ไม่ไม่เกิดแล้ว yes โอ้เออ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง รู้สึก นึกว่าอะไรที่ไหนได้แมว ใจหมด มาแล้วครับ อ้าว แพ้จนได้ปะถูรอบนี้ฉันชนะ โคตรมีความมั่นใจในตัวเองเฮ้ย แมว อืม เด็กดีเด็กดี เฮ้ยอืม อืม เออเฮ้ยอืมมาโอเค เด็กดีเด็กดีเออไม่ ไม่หน่อยฮ่า ไปฝึกมาใหม่นะน้องๆพี่โหดเกิน เอสิบแล้วเมื่อไหร่จะสิบเอ็ด